เปิดหน้าร้อยสิบสี่ครับสเพเพุทธาภพรปรัตตาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ทรงพระกำลังปัจเจกานันจียงพระรังพร,งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายภูมิกำลัง อารันตานังจะเตทเชนาและกำลังแห่งพระอารันทั้งหลายมีอยู่รักขันพันธานิสับพะโซนข้าพระเจ้าผูกความรักษาด้วยเดชแห่งพระกำลังนั้นโดยประการทั้งปวง มนพระปริทที่ผมนำาพวกท่านสวดเนี่ยครับเป็นถือว่าเป็นเครื่องอยู่ของพระทุดงพวกอาศัยป่าพวกอารัญยาสจีจะเจริญทุกวันทุกครั้งทุกโอกาสที่มีมีความระลึกได้แม้กระทั่งก่อนนอนเขาก็จะใช้มนปรลิตทั้งสามบทที่ผมนำาพวกท่านสาธยายมา ถือว่าเป็นเครื่องคุ้มภัยป้องกันอันตรายเพราะท่านก็จำเอาไว้แล้วเดียวอาจจะกลับไปสาธยายในกรดท่านก่อนนอนก็ได้นะครับพิรุปากเกเมเม,ม,มตังความเป็นมิตรของเราตตยานาคทั้งรายสกุลวิรุปากด้วย เมตังเอระแปเทหิเมตงจงมีกับพยาณาทั้งายสกุลเอระปทะด้วยชาพยาปุเตหิเมเมตังจงมีกับพยาณาทั้งายสกุลชาพยาปุตตะด้วย เมตังกันหาโคตมเกจะความเป็นมิตรของเราจงมีกับพญานาคทั้งหลายสกุลกันนาโคตมกะด้วยอาปาตะเกยเมตังความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าด้วย ทิปาตะเกยเมความเป็นมิตรของเราที่มีสองเท้าว้วยจตุปเทยเมตตังความเป็นมิตรของเรา ที่มีสี่เท้าด้วยเมตตังพปประอุปเทศเยมความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่มีเท้ามากด้วยมมะะขอสัตว์ไม่มีเท้าอย่าเบียดเบียนเรามามังหิงสิที่ปาทะโโกน อย่าเบียดเบียนเรามา้มังจะตุกปะโทหิงสีข้อสัตสีเท้าอย่าเบียดเบียนเรา,า้งิงส้สรูกป,ปโข้อสัตวเท่ามากอย่าเบียดเบียนเราสัเพสตาสัเพปานาข้อสัปสัตมีชีวิตทั้งหลาย ที่เกิดมาทั้งหมดจนสิ้นเชิงด้วยสัเพพัตรานิปัสสันตทุทางไรทั้งปวงเถิดมากินจิ้าระมางขมาโทษรามกไรล,ยลยอย่าได้มาถึงแก่สัตว์เหล่านั้น พระพุทธเจ้าทรงพระคุณไม่มีประมาณอภปมาลโทธรรมโมพระธรรมทรงพระคุณไม่มีประมาณอาโสัโพระสงฆ์ทรงพระคุณไม่มีประมาณปามานวันตานิสิริงสปานี กานทั้งหลายอาหิวิติกาสตาปาทีคืองูมแมลงปองตะเข็บตะขาบแมงมุมตุกแกนูอุณนานาปิสรรภูมูสิกาเหล่านี้ล้วนมีประมาณไม่มากเหมือนคุณพระรัตนาไตรากาตาเมรากากาตาเมบริตา อันเราก็ทำแร็วความป้องกันอันเราก็ทำแร็วปฏิกรันตุภู้ตานีงาจงรีกไปเสียงสหังนะโบภะคะวะโตเรานั้นกระทำการน,นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ สมมาสมพุทธานังกระทำการนอบน้อมแด่พระสมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเจ็ดพระองค์อยู่โพชังโคสติสังฆาโตโพชงเจ็ดประการคือสติสัมโพชงมาวิย ธรรมวิจยะสัมโพชฌงวิริยปิติปัสสันทิวิริยปิติสัมโพชฌงโพชฌงคาจตถาภเรปัสสันทิสัมโพชฌงสมาตุเปกขโพชฌงคาสมาธิอุเบขาสัมโพชฌง สัตตสัพพัสสินาเหล่านี้บุนีเจ้ามมนาสัมมทธาตาผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วอันบุคคลมาเจริญและทำให้มากแล้วสั้างวัตัตีพินญยญา,ยา ยอมเป็นไปเพื่อความรู้ยิง่งาาเพื่อความตัดสรู้และเพื่อพระนิพพานเอเตนะสัจจวัชเชนะด้วยการกก่าขังสัตตีสุทิเตหนตุสัพพะธาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมือ่อ เอกสมิงสมัยนาโทนในสมัยหนึ่งพระโรกนาจเจ้าโมคคัานจักสบงาาังทอดพระเนตรพระโมคคราณะและพระกาสสปะคิรานทุกขิเตทิสวาเป็นใครได้รับความรำบากถึงทุกขเวทนาแล้ว ทรงแสดงโพชมเจตประการให้ท่านทั้งสองขวางเตจะทั้งอภินันทิทวาท่านทั้งสองก็เพิดเพลินพระธรรมเทศนานั้น ใหยโรคในบัดดนเอเตนสะสัจจวัดเชนาด้วยการกล่าวคำสัตย์ดีขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมือ่อเอกธาธรรมราชาปี พระธรรมราชาเองเครรันเยนาพิปิริโตทรงประชวนเป็นไครจุนทาเทเรนตันเยวะรับสั่งให้พระจุนทะเถร,ระปนาเปตวานาสาทารังแสดงโพชฌงนั้นเทวายโดยความเขารพบัมบวที่ตา ก็ทรงบันเทิงพระหหาฤทัยตันหาบุทธาสิทนานสงใหากพรพลุนันด้วยกันเอเตนสัจวันเนาด้วยกราสัจีสดิเตโทตุสัพพนา ทุกเมื่อปหินนาเตจะอาพาธาโกอาพาทางรายนั้นตินนันนำปิมมหสินังอันพระมหาฤๅษีทั้งสามองค์หายแล้วไม่กับเป็นอีกสักขาหักดัเลีาวะ ดุดดังกิเลสอันมากกำจัดแล้วปัตตานุปัตติธรรมะตังถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาฉะนั้นเอเตนะสัจจวัชเชนะ้วยการกล่าวคำสัตว์นี้โสติเตหนตุสัพพะทาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิน